สุโขทัยจะละทมหรือไม่
ออก มาแล้ว
ผู้หมวดบุญเลิศร้อยตำรวจโทบุญเลิศคงสมรจะตกกระใจหรือเปล่าในเมื่อเรือตัวเองผายออกหน้ามาหรือเปล่าในเมื่อสาวสวยพัฒนียาล่องน้ำแดงผายกับเรือเสียเหลืองเสียเหลืองเหลืองแสงเรือที่มีลีลาหลากหลายหลายสีอยู่ร่องน้ำเงินผายบทผายเบียดกันมามองตามสายตาเรือผู้หมวดบุญเลิศทำด้านจะเหลื่อมล้ำจะเหลื่อมล้ำในเมื่อสาวสวยพัฒนียาจะหนีจะหนีจะหนีพ้นหรือไม่พ้นจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่
ไม่รู้ว่าจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่สาวสวยภรรยาบอกว่าเที่ยวนี้เจอใครไม่เจอเจอเหลืองแสงร่องน้ำสีน้ำเหมือนต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟันในเมื่อใบต่อใบตาต่อตาฟันต่อฟันน้ำกระจุยกระจายใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปจะพายจะเจ็บอย่างนี้โอ้ยเรืองแสงเรืองแสงจะกอดคอสาวสวยได้หรือไม่ได้
เอาละเว้ยคู่นี้ออกอากาศสูสีครับต้องดูกันต่อไปแม่รักพี่จะได้น้องตอนนี้พี่ผมตะกู้พี่เหลือก็พี่ชายผมบอกมาเลยก็หัวหน้าก็เป็นพี่ชายต่างคนต่างไม่สนใจกันตอนนี้ลูกน้องไม่รู้จะเชียร์ใครต่างคนต่างก้มต่างงดต่างก้มฟัดกันมาแล้ว
ดูที่ว่าจะไล่อัดไล่ฟัดกันเอาคู่กี่สูสีแล้วไอ้คู่นี้ไอ้คู่นี้น่าจะสู้กันถึงดีกาครับเพราะว่าเหลืองแสงแล้วไม่ยอมเหลืองแสงไม่ยอมสาวสวยพัฒนียาพัฒนียาก็ไม่ยอมต่างคนต่างไม่ยอมครับแต่เรืองแสงเรืองแสงที่กันเฉียงหนีมาประมาณ2คนเรือว่าไงพัฒนียาพัฒนียาสู้ได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้ไม่รู้60 เมตรสุดท้ายสบายสบายกับเรืองแสงเรืองแสงจะให้ขวัญปัญญโพร้องบอกว่าเรืองแสงชนะแล้วกันไปพี่น้องครับคู่นี้ สบายสบายครับเรืองแสงก็หิวสาวสวยเข้าเส้นชัย
คณะผลการตัดสินจากคณะกรรมการ ตัดสินให้เรืองแสงล่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือชนะเรืองแสงล่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือชนะครับ
เดี๋ยวพวกเราหันซ้ายนิดนึงสวัสดีเจ้าภาพ